สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอาชีพเสริมค่ะ ที่สร้างรายได้ให้เรามากกว่าเงินเดือนกันเลยทีเดียว นั่นก็คือ อาชีพการรับหิ้วสินค้าค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากสร้างรายได้นะคะ แต่ไม่อยากลงทุน เรามาดูวิธีการกันเลยค่ะว่าอาชีพนี้เขาทำกันยังไงนะคะ อันดับแรกเพื่อนๆต้องสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมานะคะ โดยใช้สื่อโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แฟนเพจ Facebook เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงเรานะคะ แล้วก็เป็นช่องทางการติดต่อกับลูกค้านะคะ ต่อมาก็คือ กดติดตามเพจแบรนด์สินค้าดังๆต่างๆไว้นะคะ เพราะว่าเวลาเขามีโปรโมชั่นมีส่วนลด เราก็จะได้ทราบถึงโปรโมชั่นและส่วนลดของเขา แล้วก็มาอัปเดตสินค้าของเราได้นะคะ เพื่อบอกให้กลุ่มลูกค้าของเรารู้นะคะว่าจะมีการลดสินค้ากี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังไงนะคะ และสิ่งจำเป็นเลยก็คือ เพื่อนๆทุกคนจะต้องขยันโพสต์นะคะ ขยันคอมเมนต์ตามคอนเทนต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายสินค้า หมั่นเช็คกล่องข้อความเพื่อตอบกับลูกค้าให้ทันท่วงทีนะคะ Lynn ก็จะแนะนำเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะคะว่าคนที่รับหิ้วสินค้าเนี่ยก็จะต้องมีการจัดโปรโมชั่นเอาใจลูกค้ากันด้วยนะคะ อย่างเช่น เรารับหิ้วสินค้าในราคา ยี่สิบ บาท ชิ้นต่อไปเราอาจจะลดให้เหลือแค่ สิบ บาท หรือถ้าลูกค้าสั่งครบ หนึ่งพัน บาท หรือ สองพัน บาท เราก็อาจจะจัดส่งให้ฟรี อันนี้ถือว่าเป็นการจัดโปรโมชั่นนะคะ ก็จะช่วยดึงดูดความสนใจให้กับลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ ฝากไว้ว่าทั้งผู้รับหิ้วและลูกค้านะคะ จะต้องมีการตรวจสอบโปรไฟล์กันให้ดีนะคะ ขอให้คนที่รับหิ้วสินค้า ตั้งใจทำด้วยความสุจริตนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ จะทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพนี้ต่อไปนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ